ขยับมานิดนึงจังหวัดขอนแก่นที่หมู่บ้านเหมือดแออำเภอเมือง อยู่ในโครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นการสร้างองค์ความรู้ส่งเสริมกันมา สิบ กว่าปีแล้ว การปลูกพืชผลไม้ต่างๆนะครับ ปลอดสารพิษ และตอนนี้มีการลงผลไม้ที่บอกว่ามาจากทั่วทุกพื้นที่ต่างนะครับ เหตุต่างผลเลยแต่สามารถเอามาอยู่ตรงนี้ได้ติดตามเลยครับ
พื้นที่ สี่สิบสอง ไร่บ้านเหมือดแอ่ ตำบลหนองตูม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ถูกนำมาเป็นที่ตั้งโครงการพัฒนาที่ดินมูลที่ชัยพัฒนาปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชดำริให้สำนักงานมูลที่ชัยพัฒนา รับโอนที่ดินจากเอกชนรายหนึ่ง ซึ่งขอพระราชทานน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เพื่อใช้ประโยชน์ในงานของมูลนิธิ โดยเน้นการทำเกษตรแบบผสมผสาน ลดละเลิกการใช้สารเคมี หันมาสู่วิธีการพึ่งตนเองให้มากที่สุด อาทิการกลั่นน้ำสมุนไพรเป็นยาฆ่าแมลงเป็นต้น ผลผลิตทางการเกษตรทุกอย่างจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงที่ พบพืชผักที่ดีมีอนาคต ก็จะกระจายไปสู่ราษฎร อย่างทุเรียนและไม้ผลต่างถิ่นหลายชนิด ก็สามารถนำมาปลูกได้ หากรู้จักวิธีการดูแล
พื้นที่อีกส่วนหนึ่งเราก็จะทำเป็นพวกไม้ผลเพื่อให้เป็นแบบอย่างว่าในพื้นที่เรานี่สามารถปลูกพวกไม้ผลต่างๆ ที่มีอยู่ในท้องตลาดนี้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางโครงการก็ได้นำพวกเงาะทุเรียนมาปลูกนะฮะลองกองมะไฟพวกนี้นะครับ แล้วก็กาแฟนะครับ แล้วก็โกโก้นะครับ พวกนี้
โครงการพัฒนาที่ดินมูลที่ชัยพัฒนาจ้างชาวบ้านโดยรอบเข้ามาดูแลกิจกรรมทางการเกษตรภายในพื้นที่ ไม่เพียงได้ค่าจ้างเป็นสิ่งตอบแทน แต่พวกเขายังซึมซับเอาแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ การพึ่งตัวเอง การลดต้นทุนกลับไปใช้ในครอบครัว และบอกต่อเพื่อนบ้าน เป็นไงนะครับ
เอาหันอยู่นามันก็เฮาก็ลดต้นทุนปุ๋ยแม่นบ่ล่ะค่ะ อยู่นี่เฮาก็เฮาก็ประหยัดว่าหยังว่าติประหยัดเฮาก็บ่ได้ซื้อยามาฉีด เฮาก็หาสมุนไพรมาเฮ็ดเอาเอง มันก็ดี
ครับ
ก็ได้ความรู้นำ
ครับ
ก็ไปบอกไทบ้านพร้อมค่ะ
เป็นส่วนหนึ่ง
ที่นี่ยังถูกจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปนักเรียนนักศึกษาเข้ามาศึกษาดูงาน
โดยมากเบิ่งงาน
โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หลายหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง ธนกร และพลศิลป์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน